โอลาฟ มีพูสติช แล้วก็แมวมาลีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมารีวิว ขนมช็อคโกแลตดิสนีย์ค่ะ น่ารักมากเลย เป็นช็อกโกแลตนมของกูลิโกะนะคะ เป็นแพ็กเกจเขาก็จะเป็นแบบเป็นตัวการ์ตูนดิสนีย์ทั้งหลายนะคะ โอลาฟ มีพูสติช แล้วก็แมวมาลีค่ะ ในอีกถุงนึงก็จะมี หมีพูสติช มินนี่เมาส์ แล้วก็มิกกี้เมาส์ค่ะ นี่เป็นแบบนี้ เป็นถาดมาเลย นี่ก็จะเป็นตัวโอลาฟนะคะ น่ารักมากเลยมันเป็นแบบ หน้ากลมๆ แล้วก็ตัวแพ็กเกจนะคะ เป็นสีขาว แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเกล็ดหิมะอยู่ด้วย
น้องเฟิร์นจะทำใจกินโอลาฟไหวหรือ
ไม่
มันน่ารักมากเลยนะ
เก็บไว้สตาฟ
สตาร์ฟไปเลยเนาะ
ต่อไป
ตัวต่อไปเป็นอะไรคะ
มีภูหน้ากลมดิกๆ นี่ค่ะ มันก็จะมีรูปเหมือนเป็น ขวด เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ เป็นผึ้ง
ไหนคะ
เป็นรูปผึ้งอยู่ตรงแพ็กเกจ
โอ้เฟิร์นดูละเอียดมากเลย
นี่จริง แล้วก็เป็นที่ห่อฟอยล์เป็นสีเหลือง ต่อไปเป็นสติช น่ารักมากเลย นี่ มันก็จะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็มีดอกไม้อยู่ นี่นะคะ สติชก็จะมีแบบเป็นดอกไม้อยู่รอบๆนะคะ ต่อไปก็ แมวมาลีค่ะ ก็จะมีเป็นแบบเป็นดอกไม้สีชมพูนะคะ มิกกี้เมาส์ค่ะ นี่ เขาก็เป็นแบบแพ็กเกจสีแดงนะคะ แล้วก็มีดาวอยู่รอบๆ ส่วนนี้ก็มินนี่เมาส์ มีวงกลมอยู่รอบๆนะคะ ไม่กล้ากินอ่ะ น่ารักเกินไปอ่ะ
เราเลือกกินตัวที่มันซ้ำกันไหม
อันนี้ซ้ำอยู่สองตัวคือหมีพูกับสติช
โอ้ โดนแน่โดนแน่
เอาสติชก่อนเลย เรามาแกะดูกันเลยค่ะ เป็นช็อกโกแลต หอมมาก วิน่ารัก ไม่กล้าทิ้งแพ็กเกจ
โอ้เดี๋ยวเราคลี่ให้ดูนะเดี๋ยวพ่อจะคลี่ให้ดูนะครับ
นี่เป็นกลม
เพราะเราอยู่หลังกล้องเดี๋ยวพ่อจะคลี่ให้ดูนะครับเฮ้ยมันกลับหัวครับโทษทีสติ๊ก โอ้น่ารักเนี่ย
รักมาก นี่แบบเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ ชิมเลยนะคะ กัดได้เข้า
ฟันหักไปแล้วครับ ข้างในมีอัลมอนด์ไหม
ไม่มีค่ะ
โอ้เป็นช็อกโกแลตล้วนๆเลยเนี่ยหันมาดูสิครับ
อร่อยมาก ช็อกโกแลตนมอร่อยอร่อย มันหอมนมดีแล้วก็นุ่มลิ้น
คนเล่นเกมอยู่หลังจะได้ชิมกันเราไหมครับเล่นก็แก๊กแก๊กอยู่ข้างหลังนี่ครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้ซื้อที่เซเว่นนะเราซื้อที่ไหนนะเฟิร์น
ฟู้ดแลนด์ค่ะ
ฟู้ดแลนด์นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะกับช็อกโกแลตดิสนีย์แสนน่ารักนะคะและอร่อยมากค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟันกันเยอะๆด้วยนะคะบ๊ายบาย